ต้องบอกว่าคู่นี้ค่ะถึงแม้จะไม่ค่อยได้มีการสวีทออกสื่อสักเท่าไหร่นะคะแต่พอมีมุมหวานๆเนี่ยก็ทำเอาคนโสดตายเรียบเหมือนกันค่ะสำหรับคู่รักของนางเอกสาวแมทภีรนีย์แล้วก็แฟนหนุ่มก็คือสงกรานต์ เตชะณรงค์ค่ะล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าแมทภีรนีย์เนี่ยได้ออกมาโพสต์รูปภาพค่ะเป็นการอวดร้านไอศครีมใหม่ที่ตั้งใจทำมานะถึงแม้ว่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ตามค่ะเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ภูมิใจแบบสุดๆนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะสาวแมทภีรนีย์เนี่ยเขาก็ยังได้มีการเขียนแคปชั่นร่ายยาวถึงความในใจค่ะมีการแท็กตรงไปถึงหนุ่มสงกรานต์เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ตั้งใจทำให้ตลอดมานะคะพร้อมยกให้หนุ่มเนี่ยเป็นฮีโร่เลยในด้านของความแข็งแรงค่ะโดยมีการโพสต์นะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยถ่ายรูปไว้เพราะว่าเนื้อไอติมเนี่ยหนืดแล้วก็เหนียวสวยงามมากอร่อยด้วยอร่อยเลยแหละถ่ายรูปไว้เพื่อจะลงอวดโดยเฉพาะถึงแม้ว่าร้านเนี่ยจะยังไม่เสร็จดีแต่ก็อยากขอบคุณพี่สงกรานต์ที่ทำร้านนี้ขึ้นมาให้แมทออกแบบให้ออกเงินให้ไม่ใช่น้อยๆแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวใช้หนี้ไม่ไหวขอบคุณที่เป็นฮีโร่ในด้านความแข็งแกร่งเสมอมาไม่รู้ว่ามีเลือดนักสู้อยู่ในตัวอยู่แล้วหรือว่าเรียนรู้มาจากพี่แต่ตั้งแต่อยู่กับพี่มาเนี่ยแมทได้เห็นศักยภาพในตัวเองแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าพี่สงกรานต์เนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีให้แมทในหลายๆด้านที่พลาดก็เพื่อได้เรียนรู้แล้วก็เป็นเรื่องหลักเลยที่ทำให้หลงรักเลยแหละอวยขนาดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงก็เลยชอบทำอาหารให้พี่เนี่ยทานเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะรับรองว่าไอติมอร่อยไม่ขายหน้าแน่นอนโอ้โหเรียกได้ว่าทำออกมาอย่างสุดฝีมือจริงๆค่ะแม้ว่าร้านจะยังไม่เสร็จแต่หน้าตาก็น่าทานเลยทีเดียวค่ะก็เรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยเขาก็หวานเป็นเหมือนกันนะคะ
สาวกสัตว์ห้ามพลาดค่ะ ได้เวลาระเบิดความมันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22-25 ธันวาคมนี้ค่ะ พบกับเพชรไอดอลนะคะคุณผู้ชมขาทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไม่ว่าจะเป็นน้องจุ้มเหม่งมีอะไรจากบ้าน Japan and Friend ค่ะ น้องโอลาฟ น้องบ้าจ่าง น้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์นะคะ น้องวอลแวร์เป็ดมีผมค่ะ รวมทั้งโชว์พิเศษจากคุณตรีชัยณรงค์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง มาร้องเพลงให้กับเราในงานด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ค่ะ ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะสำหรับงาน Pet in Wonderland 2022 ค่ะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตชั้น 4 วันที่ 22-25 ธันวาคมนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ 11 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ